ก็เป็นพริกกะเหรี่ยงเนาะจ้ะเนาะ เป็นกะเหรี่ยงก็เป็นพริกชี้ฟ้า ชี้ฟ้า ก้านยาวก็ดีก็แซ่บคือกันจ้า ทุกพันธุ์ทุกอย่างที่ไก่ปลูกไว้เนาะ แต่ไก่ก็ต้องมาลุ้นอีกคือเก่าจ้า
คันอยากได้หัวก็ต้องเอาฝังดินเลยนะจ้า เดี๋ยวเขาก็โผล่ขึ้นมา แต่อย่าหดน้ำหลายแค่นั้นเนาะจ้า นี่ เอาลง
สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับไก่คือเก่าในช่องของ kai-thai-in-uk channel มื้อนี้พาพี่น้องอยู่ในห้องคอนเซอร์เวทีก่อนเนาะ มาเปิดคลิปอยู่ในห้องกระจกเฮาก่อนเนาะจ้า เพราะว่าไก่สิกลับไทย แล้วทีนี้สวนของไก่อะ ไก่บ่ทันได้เคลียร์อิหยังเบิดดอกจ้า แต่สวนใหญ่ไก่ก็พาพี่น้องไปเฮ็ดอิหยังเรียบร้อยแล้ว ก็เคลียร์สวนได้หลายเติบเนาะจ้า ก็เอาขี้ม้าขี้งัวหมักในดินไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้า แต่บัดทีนี้อยู่ในสวนหน้าบ้านของไก่เนี่ย ไก่บ่ทันได้เฮ็ดอิหยังหลาย ไก่ก็เลยอยากสิมาพาพี่น้องมาเฮ็ดคลิปวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้า แล้วมื้อนี้ไก่ก็สิพาพี่น้องมาปลูกหอมที่ไก่ได้ซื้อมาจากเซนบุรีเนาะจ้า ว่าไปอยู่เซนบุรี เป็นหอมแบ่งฝรั่งเนาะจ้าเนาะ เป็นหอมแบ่งฝรั่ง ไก่ก็เลยสิมาปลูกไว้ถ้ากินใบกินหยัง ไก่สิลงไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลย แล้วก็กลับมาจากเมืองไทย เฮาก็สิได้กินใบกินหยังแบบนี้ไปจ้า วิธีปลูกวิธีหยังเดี๋ยวไก่ก็สิบอกในคลิปนี้เลยเนาะจ้า แต่ทีนี้ตอนเนี้ยไก่ก็มีได้พริกไว้ก็เริ่มที่สิขึ้นต้นน้อยๆแล้วเนาะจ้า ก็เริ่มที่สิตั้งตัวได้แล้ว ไก่ก็บ่รู้ว่าไก่กลับไทย 2 เดือน ไก่บ่รู้ว่ามันสิรอดบ่ คันรอดก็คือนี่ก็คือผลผลิตของไก่เนาะจ้า ไก่ได้เพาะไว้ก็สิมีนรกแตก แล้วก็สิมีกะเหรี่ยงตุ่มเนาะ กะเหรี่ยงตุ่ม ลูกค้าไก่นี่นิยมมากๆเลยจ้า แล้วก็มันก็เผ็ด แล้วก็หอม แล้วก็เป็นพริกนรกแตก นี่ก็เป็นพริกกะเหรี่ยงเนาะจ้าเนาะ เป็นกะเหรี่ยงก็เป็นพริกชี้ฟ้า ชี้ฟ้า ก้านยาวก็ดีก็แซ่บคือกันจ้า ทุกพันธุ์ทุกอย่างที่ไก่ปลูกไว้เนาะ แต่ไก่ก็ต้องมาลุ้นอีกคือเก่าจ้า เพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงหน้าหนาวของอังกฤษ ทีนี้แบบปกติน่ะไก่สิเพาะเดือนหน้า บัดพอดีไก่สิกลับไทยในเดือนหน้าเนี่ย ไก่ก็เลยบ่ได้เพาะเนาะ แล้วก็ดินอีหยังที่ไก่เพาะเนี่ย มันก็สิเป็นดินถุงธรรมดานี่แหละจ้าพี่น้อง ไก่ก็ร่วนซุย เฮ็ดร่วนให้มันดีๆ แต่ทีนี้ไก่ก็เพื่อความที่เฮาก็บ่ได้อยู่เนาะจ้าเนาะ แล้วทีนี้ไก่ก็เลยเอาความชุ่มชื้นให้เขาก็คือบักพร้าว อิหยังก็กาบบักพร้าวแช่น้ำเนาะจ้าเนาะ นี่ปุ๋ยบักพร้าว ปุ๋ยบักพร้าวแช่น้ำไว้จัก 2-3 คืนเนาะจ้าเนาะ แล้วก็ไก่ก็สิเอามาปก แล้วทีนี้มันก็สิเฮ็ดให้ นี่แหม เฮ็ดปกหน้าดินแล้วความชุ่มชื้นน่ะ พี่น้องก็เห็นบ่เนาะจ้าเนาะ เห็นความชุ่มชื้นอยู่เลย เดี๋ยวทีนี้แดดบ่มีซั้นเด้ ไก่ก็เลยว่า ต้องรอดเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าบักพริกที่ไก่ปลูกนั่นไก่ก็บ่ได้หดน้ำ คันพี่น้องหดน้ำหลาย ความแข็งแรง คันหดน้ำหลายน่ะ ความแข็งแรงสิบ่มี เพราะว่าเขาสิแบบราก ฮากเขาสิบ่แข็งแรงแบบนี้แหมจ้า ไก่ก็สิบ่หดน้ำหลาย แต่ทีนี้ในช่วงจังหวะเนี่ย ไก่ก็สิมาฉีดน้ำด้วยฟอกกี้แบบนี้เด้อจ้าพี่น้อง ให้มันชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา ทีนี้ไก่ก็เลยสิให้เพื่อนบ้านของไก่เนาะ เพิ่นมาฉีดน้ำให้ไก่อาทิตย์ละเทื่อ เพราะว่าอยู่อังกฤษเนี่ย แดดสิบ่ค่อยมีแล้วจ้า แดดสิบ่ค่อยมีแล้ว แดดสิบ่ค่อยมี แล้วก็สิบ่เฮ็ดให้แดดน่ะมาดึงเอาน้ำ มาดึงเอา มันสิมีแต่ความชื้นแหมจ้ะ แดดมันสิบ่ค่อยมี ไก่ก็สิเอาน้ำเอาหยัง แต่ในตอนที่ไก่อยู่เนี่ย ไก่ก็สิเปิดไฟฮีต เปิดไฟแบบนี้พี่น้อง เปิดไฟอัน อิหยังโคมไฟแบบเนี้ย มันสิคือจั่งแสงแดดแม่นบ่ ยามมื้อคืนไก่ก็สิเปิดให้เขาเด้อจ้ะ ให้เขาได้สังเคราะห์แสง ให้เขาแข็งแรงเร็วๆ เพราะว่าไก่อีกบ่จักมื้อไก่ก็สิได้กลับเมืองไทยซั้นเด้ เฮาก็ต้องมาลุ้นกันอีก ไก่ก็สิมาอัปเดตพี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ นั่นน่ะจ้าว่าปีนี้สิเป็นแบบใด เพราะว่าบักพริกน่ะ ไก่กลับมามันก็เพาะได้อยู่จ้า แต่คันเฮาเพาะได้เร็ว มันสิดี เพราะว่าต้นเขาสิได้แข็งแรง แล้วก็อายุของเขาอะ ในการเก็บเกี่ยวอะ มันก็สิดีจ้ะ มันสิแดงดี แล้วมันสิแดงหลายๆ หลายรอบซั้นเด้ อันที่ไก่สังเกตเบิ่งแล้วไก่เฮ็ดทุกๆ ปีเนาะจ้า แล้วทีนี้นี่ล่ะจ้า อันนี้ก็คือบักพริก เบี้ยบักพริกเฮาเนาะจ้า ก็สิมีขายเนาะจ้า ก็สิมีเป็นต้นกล้าขาย ก็สิพุ้นละ ก็ไก่กลับมาแล้วก็สิเป็นเดือนเมษาพฤษภา กลางๆ เดือนพฤษภาพุ้นละพี่น้อง อันที่ไก่สิได้ปลูกบักพริก อันอิหยังก็เฮ็ดเป็นต้นกล้า เป็นกระป๋องกระป๋องขายเนาะจ้าเนาะ ไก่ก็สิเฮ็ดไว้แบบนี้ทุกๆ ปีจ้า แต่ปีนี้สิเพาะเร็วจักหน่อย บางคนเพิ่นก็เพาะแล้วเด้จ้า บางคนเพิ่นก็เพาะตั้งแต่เดือนตุลาเลย เพราะว่าเพิ่นรู้ แม่นอยู่จ้า บักพริกอะมันเร็ว แต่ทีนี้ผลผลิต เอ้ย อิหยังเกาะ แดดอยู่ประเทศอังกฤษอะ มันบ่ค่อยมี มันบ่ค่อยมี แล้วทีนี้การที่เฮาเพาะเร็วอะ มันสิเฮ็ดให้บักพริกอะแดงเร็ว เพราะว่าแบบอยู่อังกฤษเนี่ย มันแค่มีหน้าร้อนน่ะ อยู่ประมาณ 2 3 4 5 เดือนหนึ่งเด้อจ้ะ มันบ่ได้หลายคือจั่งอยู่เมืองไทยเฮาเนาะจ้ะ คนชาวสวนอยู่ทางเนี่ย เพิ่นก็สิเฮ็ดแบบนี้เนาะจ้ะ เพิ่นก็สิรู้เนาะจ้ะ อันนี้ก็คือจากประสบการณ์ของไก่เลย แต่กี้แต่ก่อนไก่ก็บ่ได้รู้ว่ามันสิได้ผลผลิตแบบนี้เด้อจ้ะ นี่คือเกิดจากการเรียนรู้เนาะจ้ะเนาะ อันน้อยๆ แน่ๆ ขึ้นมาเบิดเลย อันนี้เป็นพันธุ์พริกของไก่ที่ไก่ปลูกทุกๆ ปี แล้วก็ไก่ก็เก็บพันธุ์ทุกๆ ปีแบบนี้แหละจ้ะพี่น้อง ดก คันผู้ใดติดตามไก่สิรู้ว่าบักพริกไก่ดกมากๆ แล้วก็ลูกค้าเพิ่นสิติดใจมากๆ เลยจ้ะ เดี๋ยวมื้อนี้ไก่ก็สิพาพี่น้องมา เตรียมอิหยังก็เตรียมอันหัวหอมเนี่ย ชะลอตเนาะ เป็นชะลอตฝรั่งของไทยเฮา อันนี้มันก็แซ่บคล้ายๆ ไทยเด้อจ้า ไก่ก็เลยสิลองปลูกเบิ่งเนาะจ้าเนาะ คล้ายๆ ของเมืองไทยเฮานั่นล่ะ แต่ที่นี่อันนี้มันสิเป็นของฝรั่ง มันสิบ่ฉุนหลายคือของคนไทยเฮาซั่นเด้ แต่ของไทยเฮาน่ะก็สิแซ่บแตกต่างกันไปเนาะจ้ะเนาะ นี่เดี๋ยวจั่งใดก็สิมาพาพี่น้อง นี่จ้าพี่น้อง หอมของเฮาที่ไก่ได้ซื้อมาแล้วเนาะจ้า ไก่ก็สิมาเฮ็ดวิธีนี้นะจ้า วิธีที่ทุกคนก็สามารถเฮ็ดได้นะจ้า แล้วก็เป็นวิธีเตรียมหอมเตรียมหยังเพื่อเฮาสิเอาไปปลูก แล้วเฮาเฮ็ดแบบนี้แล้วเนาะจ้า มันก็สิขึ้นง่าย มันสิขึ้นง่าย เพราะว่าเดี๋ยวก็สิลอกเอาเปลือกข้างในมันออกเนาะจ้า เพื่อว่าเฮาสิบ่ให้มันขึ้นราขึ้นหยัง นี่ตัดก้นตัดอัน นี่จะตัดก้นตัดขวนอีหยังให้มันเรียบร้อย เป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะเนาะ นี่ก็เฮ็ดไปแบบนี้ละจ้ะพี่น้อง โอ้ เนี่ย มันก็เกิดคือเก่าจ้าพี่น้อง หรือผู้ใดสิผ่าซีกแบบนี้ก็เกิดคือเก่าจ้า เพราะว่าเป็นหอมกระเทียมเนี่ยสิทนหนาวแหน่จักหน่อย แต่คันจากที่ไก่ปลูกหอมมาเนาะจ้า คันเฮาลงในช่วงเนี่ย หอมน่ะเขาสิขึ้นดอก เขาสิขึ้นดอก แล้วเฮาก็สิได้กินดอก แล้วเฮาก็สิได้กินใบ เอามาลวก เอามาผัดใส่ตับนี่ก็แซ่บคือกันจ้า ในช่วงนี้ก็สามารถ คันผู้ใดมีกรีนเฮาส์อะ ก็สามารถเอาไปลงได้เลย แล้วก็ดินเก่าดินหยังก็ปลูกได้คือกันจ้า อันนี้ก็คือจากประสบการณ์ของไก่ แต่คันผู้ใดสิเอาไปปลูกไว้ข้างนอกน่ะ ไก่แนะนำเลยว่าอย่าเพิ่งเอาไปปลูกเนาะจ้า เพราะว่าไก่เคยมาแล้ว แล้วมันสิเน่า เพราะว่ามันฝนตกอยู่เนี่ย มันสิมีความชื้นหลายกว่า มันสิมีความชื้นแหมจ้ะ มันสิเฮ็ดให้กระเทียม เอ้ย มันสิเฮ็ดให้หอมเฮาเนี่ยเน่าได้เนาะจ้ะ อันนี้ก็คือจากประสบการณ์ของไก่เนาะจ้ะ อย่าเพิ่งเอาไปลง แต่คันผู้ใดมีกรีนเฮาส์หรือว่ามีอิหยังเอาไปลงได้เลย เพราะว่าเขาก็ทนหนาวนึงแหน่จักหน่อย แล้วน้ำเฮาก็บ่ต้องหดเด้อจ้า เพราะว่ามันน้ำ คันผู้ใดอยากกินใบ อยากกินใบให้มันงามๆ เฮาก็บำรุงปุ๋ย บำรุงหยัง บำรุงขี้ม้าขี้งัว แต่คันสมมุติว่าผู้ใดอยากสิได้หัวงามๆ ก็คันสมมุติว่าเอาใส่ขี้ม้าขี้งัวหลายน่ะจ้า มันสิเฮ็ดให้หัวฝ่อง่าย แล้วก็สิงามใบ แล้วก็สิบ่ลงหัวเด้อจ้า อันนี้ก็คือวิธีปลูกกระเทียม ปลูกหอมคือกันเบิดจ้า น้ำอย่าหดหลายเนาะจ้า เพราะว่าในหอมของเฮาเนี่ยมันก็สิมีน้ำอยู่แล้ว มันสิมีน้ำมีความชื้นอยู่แล้ว เฮาก็บ่ต้องหดหลาย เฮาก็หดพอเปียกๆ ปุ๋ยหยัง คันอยากได้ใบกินงามๆ เฮาก็ใส่ปุ๋ยใส่หยัง แต่คันสมมุติว่าอยากให้ลงหัว อยากให้หัวแข็งแรง อยากให้หัวอยู่โดนๆ น่ะ ก็อย่าใส่ขี้ม้าขี้งัวหลายเนาะจ้าเนาะ นี่ล่ะวิธี เฮาก็ต้องเรียนรู้กันไปนะจ้า ในการปลูกในการหยังเนาะจ้ะ อันนี้คือจากประสบการณ์ของไก่เบิดเลย แล้วไก่ก็ไปเรียนรู้นำเพิ่น ผู้เพิ่นเฮ็ดวิดีโอ คลิปวิดีโอในยูทูบอิหยังไว้เรียบร้อยแล้ว ไก่ก็สิเข้าไปเบิ่ง แล้วก็เข้าไปเรียนรู้ แล้วเฮาก็เอามาเป็นแนวทางของเฮา ปลูกสวนปลูกหยังจั่งซี้ล่ะจ้ะ ไก่บ่ได้จบอิหยังมา แต่ไก่ก็คือเรียนรู้จากประสบการณ์ของเจ้าของ แล้วก็เอามาแบ่งปันพี่น้องจ้ะ นี่มันสิเป็นมาแบบนี้เนาะจ้ะ เฮาก็ตัดขวดเลยก็เนาะ ก็เอามาเฮ็ดเป็นตัวอย่างให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้าพี่น้อง เดี๋ยวจั่งใดไก่ก็สิพาพี่น้องไปเอาไปปลูกกันเนาะจ้า ว่าดินที่ไก่เอาไปปลูกเนี่ยสิเป็นดินแบบใดเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวเฮาไปลงกันเลยค่ะ
นี่จ้าพี่น้อง อันนี้ไก่ก็พาพี่น้องมาอยู่ในอุโมงค์แล้วเนาะ อุโมงค์หน้าบ้านเนาะ ไก่ก็สิเอากระเทียม เอ้ย เอาหอมมาลงซั่นเด้ อันนี้ดินที่ไก่สิเอาปลูกนี่เนาะจ้า ก็เป็นดินเก่า ดินเก่าที่เฮาปลูกอีหยังเรียบร้อยแล้ว อันจากที่ไก่ปลูก อันนี้ก็สิเป็นกะเพราเนาะจ้า กะเพรา โหระพาอิหยังต่างๆ นี่ล่ะ อันนี้ก็สิเป็นอิหยังก็กระชายเด้อจ้า กระชายนี่ไก่บ่ทันได้ขุดเนาะจ้า ไก่ก็สิเอาขุดพู้นล่ะ ตอนที่ไก่มา ไก่ให้เขาฝังดินก่อน กระชายเนี่ยไก่ก็ได้ผลผลิตอยู่เด้จ้า แต่ทีนี้ไก่ก็ได้ผลผลิตอยู่เด้ ก็พอได้อยู่ แต่หั้งบ่ได้ถึงกับหลายแหมจ้า อันนี้ไก่ก็เลยสิให้เขาลงหัวก่อน บ่รู้ว่ามันสิลงหัวแบบให้บ่ เดี๋ยวไก่ก็สิมาอัปเดตพี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ เนาะจ้า กระเทียม <laughs> เอ้ย หอมนี่นะจ้า หอมที่ไก่ก็สิเอามาลงเป็นดิน เป็นดินเนี่ย เฮาบ่ต้องบำรุงดอก เฮาบ่ต้องบำรุงเด้อจ้า เพราะว่าจั่งใดดินเก่าของไก่อะ มันก็มีสารอาหารอยู่ เพราะว่าไก่แบบที่ไก่ปลูกเนาะ ไก่ปลูกกะเพรา ไก่ปลูกกะเพราเนี่ย ไก่ก็ใส่ปุ๋ยน้ำหมักน้ำหยังเนาะจ้า ใส่น้ำหมักน้ำหยัง สารอาหารของเขาอะ ของอิหยังก็ ของอัน สารอาหารของอันกะเพราน่ะ มันก็ยังมีอยู่ เพราะว่าเฮาบ่ได้เอาพืชเก่าไปลงเนาะจ้ะ เฮาเอากระเทียมหัวหอมเนี่ย มันก็ทนอยู่ แล้วมันก็บ่ได้มักปุ๋ยมักหยังอิหยังปานนั้นเนาะจ้ะ แล้วเฮาก็บัดพอเฮาเฮ็ดแล้ว เฮาก็แค่เอาน้ำใส่แค่นั้น แล้วก็แล้วดินเนี่ย ดินจั่งซี้ ดินที่เฮาปลูกบักพริกบักหยังจั่งซี้พี่น้อง ก็เอาเป็นดินเก่าน่ะ เฮาก็เอามาปลูกได้เด้จ้ะ บ่ต้องไปหาดินอิหยังให้มันยุ่งยากเนาะจ้ะ เพราะว่าดินที่เฮาซื้อจั่งใด ไก่ก็ซื้อดินถุงมาอยู่แล้ว ซื้อดินถุงมาอยู่แล้ว แค่เฮาเอาดินเก่าน่ะ มาเปลี่ยนเป็นดินใหม่ ก็แค่เฮาหมักดินหมักหยัง หรือเฮาปลูกพืชหมุนเวียนแบบเนี้ยจ้ะพี่น้อง เฮาก็สิได้ดินที่ดีคือเก่าจ้ะพี่น้อง แต่ดินที่เฮาเอามาปลูกเนี่ย มันก็สิ สารอาหารก็สิลดลงแหน่ แต่เฮาก็สิต้องหมักก่อนที่สิเอามาปลูกอย่างอื่น บ่ต้องเอาไปปลูกอันเก่าเด้อจ้ะพี่น้อง ไปปลูกพืชอย่างอื่น อย่างเช่น เฮาปลูกบักพริก เฮาก็ต้องเปลี่ยนไปปลูกบักเขือแบบเนี้ย เป็นพืชอื่น บ่แม่นพืชเดียวกันเนาะจ้ะเนาะ แบบนี้ล่ะจ้ะ สวนของไก่ก็สิหมุนเวียนอยู่แบบนี้ แล้วหม่องนี้ไก่ก็สิเอาขี้ม้าขี้งัวมาลงเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ไก่ก็สิปลูกคะน้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้เฮามาลงบักหอมกันก่อนดีกว่าเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ร่วนซุยดีดี นี่ ร่วนซุยดีมากๆ เลย แค่เฮาปลูกกินใบกินหยังก็บ่ต้องยุ่งยากเนาะจ้ะเนาะ ปลูกเพราะว่าเฮาได้เก็บหอมเก็บหยัง หอมอยู่นี่มันก็บ่ได้แพงหรอกจ้ะพี่น้อง แค่เฮาอยากมาแล้วเฮาอยากกินใบ กินหอมของเฮาเองที่อยู่ในสวนเนาะ พูดถึงว่าก็เด้ แค่บ่อยากให้พื้นที่มันว่างเปล่าซื่อๆ ซี้แหมจ้ะ เอาหอมมาลง เอาหอมลงเลยเด้อจ้า คันอยากได้หัวก็ต้องเอาฝังดินเลยเด้อจ้า เดี๋ยวเขาก็โผล่ขึ้นมา แต่อย่าหดน้ำหลายแค่นั้นเนาะจ้า นี่ เอาลงเลย เขาก็ฝังมิดเลยเด้อจ้า เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเองถึงยาม พอแสง จั่งใดเขาก็แบบเตรียมโผล่หาแสงคือเก่าแบบนี้แหมจ้า คลิปวิดีโอก็มีให้เบิ่งแล้วจ้า เพราะว่าไก่ก็ปลูกทุกๆ ปีเนาะ เอาหม่องหัวมันเด้อจ้า เอาหม่องฮากมัน เอาหม่องจุกมันที่เฮาตัดออกเนาะจ้า นี่หม่องหัวมัน อันนี้ก็หม่องก้นมันเนาะ เอาลงเลย ห่างกัน เดี๋ยวสิพามาเบิ่งใกล้ นี่นะจ้า ก็สิประมาณนี้เนาะ นี่เฮาก็ถม เอาดินถมแบบนี้เลย แล้วเฮาก็มาขุดใหม่ ก็จำไว้นะเด้อ หม่องใด เนี่ย ขุดไว้ ดินต้องเป็นดินที่ร่วนซุยเนาะ ปลูกอิหยังต้องเป็นดินที่ร่วนซุยจ้า มันจั่งค่อยการเจริญเติบโตเขาอาจก็ค่อยดี มันค่อยมีประสิทธิภาพแบบนี้แหม นี่ แล้วเฮาก็ถมไปเลยจ้า นี่ หรือผู้ใดสิบ่เอาลงเลยก็ได้ มันมีหลายวิธีที่ให้เฮาเฮ็ดเนาะ แต่แบบวิธีเนี่ย ไก่ก็คันอยากกินหัว ก็ต้องเอาลงลึกๆ เลย แล้วเขาก็ขึ้นมาของเขาเองจ้า เพราะมันเป็นอีหยังที่มันปลูกง่ายง่าย บ่ได้ยุ่งยากเลยจ้า บักอันหอมเนี่ย หอมกระเทียมเนี่ย เอาฝังดินไว้โลด เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาของเขาเอง แต่น้ำอย่าให้หดหลายแค่นั้นละจ้า เพราะว่ามันสิเน่า นี่ อันนี้ก็สิ อันนั้นก็สิเฮ็ดคือกันจ้า สิเฮ็ดให้มันเบิดนี่เลย วิธีปลูกหอมของเฮาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นไก่ก็สิเอาน้ำมาหดแค่นั้นจ้า ไก่สิหดเทื่อเดียว เพราะว่าไก่สิให้ความชุ่มชื้น จากนั้นไก่ก็สิบ่หดอีกเลยจ้า จนกว่าไก่สิกลับมาจากเมืองไทย เพราะว่า มันบ่มีแดดมาดึงเอาน้ำของดินเฮาเนาะจ้ะเนาะ ไก่ก็เลยสิบ่หดอีกเลย ให้มันหดชุ่มๆ เลยทีเดียวส่ำนั้นล่ะจ้ะ พี่น้องค่ะ สมมุติว่าคันดินบ่แห้ง ดินบ่แห้ง เฮาก็บ่ต้องหดเด้อจ้ะ เพราะว่ากระเทียมหอมเขาสิบ่มักน้ำ ปุ๋ยเขาก็บ่มัก แต่เฮาก็ขาดบ่ได้คือว่าล่ะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจั่งใดก็สิพาพี่น้องไปเคลียร์สวน ไปเอาอิหยังเกาะ ไปเบิ่งข้างนอกเนาะจ้ะ ว่าไก่สิเฮ็ดอิหยังแหน่ ไปกันเลยค่ะ จ้า วิธีการกำจัดหญ้าของไก่ก็สิเป็นประมาณนี้เนาะจ้า อันนี้ก็สิเอาถุงดำ ผ้าดำแบบนี้มาคลุมไว้เพื่อเฮาสิให้หญ้าตายเนาะจ้า แล้วก็ก่อนไก่สิเอามาคลุมน่ะ ไก่ก็สิเอาอิหยังก็เอาขี้ม้าขี้งัวมาหว่านไว้ก่อน หรือเอากลบไว้ก่อน คือไก่พาเฮ็ดอยู่ในสวนของไก่อยู่พุ้นล่ะจ้า แต่ทีนี้ดินมันเปียก ไก่ก็เลยบ่ได้เอาอิหยังก็ดินกลบลงเนาะจ้า นี่ จากนั้นไก่ก็สิเอาขี้ม้าขี้งัวที่ไก่หาได้เนาะจ้า ขี้ม้าขี้งัวที่ไก่หาได้ ไก่ก็สิเอามาหว่านไว้แบบนี้เลย เกลี่ยๆ ให้เขาได้ทั่วพื้นที่ แล้วเฮาเฮ็ดแบบนี้จ้ะพี่น้อง หญ้าเขาอะก็จะตาย แล้วเฮาก็สิ จั่งปะพอเฮาเฮ็ดแบบนี้แล้วฆ่าหญ้าเรียบร้อยแล้ว เฮาจั่งค่อยสิเอารถไถปีหน้าปีฮือพุ้นล่ะ ปีหน้านี่ล่ะจ้ะ ให้ดินแห้งแล้วเฮาค่อยสิมากลบอีกเทื่อหนึ่ง เฮาค่อยสิมาปั่นดินอีกเทื่อหนึ่ง นี่จ้ะเป็นวิธีของไก่เองดอก คันนั้นเฮาก็เอา คันผู้ใดมีรถไถรถหยังอะ ก็เอาขี้ม้าหว่านไว้ แล้วก็เอาดินกลบเด้อจ้ะ มันจั่งค่อยสิดี จุลินทรีย์อยู่ในดินมันก็สิได้ดี ทีนี้ไก่บ่มีเวลา เพราะว่าอยู่อังกฤษอะ มันฝนตกหลาย มันฝนตกหลายแล้วดินมันเปียกอยู่บ่เซา ไก่ก็เลยบ่เฮ็ด ไก่ก็เลยเปลี่ยนมาเฮ็ดแบบนี้ บัดพอถึงหน้าร้อนไก่จั่งค่อยสิเอาดินมาปั่น เอารถมาปั่นเนาะจ้ะ เอารถน้อยของไก่นั่นล่ะมาปั่นนี่ กระเทียมของไก่ที่ไก่ปลูกไว้ก็กำลัง ก็งามจ้ะพี่น้อง หิมะตกมาก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะ หิมะตกมาก็ยังคือเก่า <laughs> คือเก่าอยู่ แล้วเขาก็รอให้เขาลงหัว มื้อคันดินแห้งจั่งซี้ ไก่จั่งค่อยสิเอาดินน่ะมา บัดพอปีหน้าพุ้นล่ะ คันดินแห้ง ไก่จั่งค่อยสิเอาดินมากลบ มากลบต้นเนาะจ้ะ ให้เขาได้ลงหัว นี่ อยู่แบบธรรมชาติ ธรรมชาติเลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจั่งใดไก่ก็สิมาอัปเดตพี่น้องเบิ่ง ให้เบิ่งเรื่อยๆ เนาะจ้ะ กระต่ายก็ยังเข้ามาอยู่เนาะจ้ะ มันก็สิมีกระต่ายเข้ามาแหม ไก่ต้องมาจอบจ้ะ กระต่ายสงสัยมันมา ลูกมันก็สิอยู่ในหั้นละมั้ง ไก่บ่ค่อยได้ปิดอุโมงค์ซั้นเด้ ไก่ก็ลืมคาวว่าไก่มีกระเทียมเนาะ เดี๋ยวไก่ก็สิปิดก่อน แล้วไก่ก็สิเอาผ้ายางที่ไก่ซื้อมา มาคลุมแบบนี้ให้เบิดเลยจ้ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ นี่ นี่ก็ได้ย้ายขี้ม้าขี้งัวเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ ขี้ม้าขี้งัวเรียบร้อยแล้วนะจ้ะ อันนี้ อันผ้ายางที่ไก่ซื้อมาเนาะจ้ะ แฟนเขาแล้วซื้อมา ไก่ก็สิเอามาคลุมให้มันเบิดเลยจ้า บักยาวหนึ่งเลยเด้ แล้วก็หนาพร้อมจ้ะ นี่ล่ะวิธี เฮาบ่อยากใช้ยาฆ่าหญ้าอีหยังก็เฮ็ดวิธีนี้เลยเด้อจ้ะ เพราะก็เฮ็ดซุปี แล้วก็ได้ผลดีอยู่เด้อจ้ะ อันหญ้าอีหยังที่มันนั่นแหน่จักหน่อย มันบ่ตายเป็นจั่งซี้มันก็ตายจ้ะ ทีนี้การควบคุมของเฮาอะ มันก็สิดีขึ้น มันก็สิดีแหมจ้ะ ก็เลยใช้แต่อันนี้นะจ้ะเนาะ จ้า พี่น้อง อยู่ทางเขาไก่กะคลุมไว้แบบนี้ <laughs> ผ้ายางมันบ่พอเนาะจ้า ไก่ก็เลยได้คลุมได้ส่ำนี้แหละจ้าพี่น้อง ไก่คลุมได้ส่ำนี้กับหม่องหั้นเนาะจ้า นี่ละจ้า นี่เด้จ้า อันที่สิพาพี่น้องเบิ่งอันที่ไก่คลุมไว้ อันนี้ปกติไก่คลุมไว้แบบนี้ อันนี้ไก่ปลูกกันบักอึเนาะจ้า ไก่ก็เลยเอามาคลุมหญ้าไว้นี่เด้จ้า มันก็ตายแบบนี้เด้ มันก็ตายแบบนี้เด้จ้า แต่คันสมมุติว่าเฮาเอาออกมันก็เกิดมาใหม่คือเก่า แต่มันสิ อิหยังเกาะ จัดการได้ง่ายกว่าที่เฮาบ่คลุมจั่งซี้แหมจ้าพี่น้อง นี่ก็เป็น เฮาอยากกินผักปลอดสาร เฮาก็ต้องลงทุนแหน่จักหน่อยเนาะจ้าเนาะ คันพื้นที่น้อยๆ แบบนี้พี่น้องก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า นี่นะจ๊ะพี่น้อง คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาลงหัวหอมไว้ถ้ากินใบ กินใบกินหัว วิธีก็บ่ได้ยุ่งยากเนาะจ้ะ อันน้อยๆ คลิปนี้ก็สิบ่มีสาระอีหยังหลายปานใดเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้อยู่อังกฤษก็หนาวแล้ว แล้วก็รื้อซงรื้อสวนอีหยังเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ ชาวสวนในอังกฤษเพิ่นก็สิเตรียมดินเตรียมแปลงอีหยัง เพื่อที่เฮาสิปลูกปีหน้า ไก่ก็คือกันจ้ะ แล้วไก่ก็สิเตรียมของไก่ไว้ บัดพอถึงหน้าหนาวน่ะ บัดพอถึงหน้าร้อนมา เฮาก็สิมาปลูกมารื้อเอาผ้ายางปลูกผักกันจ้า อันนี้ก็เป็นวิธีที่ฆ่าหญ้าฆ่าหยังได้ดีมากๆ คันผู้ใดอยากสิเอาไอเดียนี้ไปใช้ก็ลองเบิ่งเด้อจ้า มันสิได้ลดกับที่เฮาใส่สารเคมีจ้า มันสิยากแหน่จักหน่อย เพราะว่าเฮาใส่ขี้ม้าขี้งัว หญ้ามันก็สิมักเนาะจ้า ห่าลางคนคันเฮ็ดหลายจั่งซี้ มันสิควบคุมบ่ได้ดอกจ้า แต่สวนของไก่น้อยๆ นี่เฮ็ดกินเฮ็ดขายน้อยๆ ธุรกิจน้อยๆ อยู่ในบ้าน อยู่ในครัวเรือนของเฮาก็เป็นอิหยัง เป็นไอเดียให้กับพี่น้องที่อยากสิเฮ็ดผัก อยากสิเฮ็ดผักปลอดสารกินเองเนาะจ้า นั่นล่ะจ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีอิหยังหลาย เพราะว่าคลิปนี้ก็บ่มีอิหยังหลาย คันผู้ใดมักก็อย่าลืมเด้อจ้าพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่แหน่เด้อจ้า ไก่สิได้หาคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆ มาฝากพี่น้อง คลิปนี้ก็สิอยู่เมืองไทย คลิปหน้า คลิปนี้ก็สิอยู่อังกฤษเนาะจ้า เพราะว่าไก่สิกลับไทย ไก่ก็สิเอาคลิปวิดีโออยู่เมืองไทยมาฝากพี่น้องกันเนาะจ้า จั่งใดก็พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ